โอเค พร้อมครับผม รีวิว Adidas Adidas เลยนะ Adidas Messi Ballon d'Or 2023 นะครับ บอกได้เลยนะว่าสวยมากๆ พร้อมยังมาโอเค สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเองทั้ง2แฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ได้เวลาที่จะมารีวิวสวมใส่เจ้าตัวรองเท้า Adidas Messi 2023 Ballon d'Or นะครับ เป็นรองเท้าที่ ทำขึ้นมาให้กับเมสซี่ ในวาระที่เมสซี่ได้รางวัลบอลลงดอร์ ครั้งที่ 8 นะครับ ซึ่ง เป็นรองเท้าที่บอกได้เลยว่า ควรค่าแก่การสะสมมากๆนะครับ ควรค่าแก่การสะสมมากๆ บอกไว้ก่อนว่าสินค้าที่เห็นอยู่ตอนนี้นะ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรองเท้าในรุ่นที่ทำออกมาเพื่อ ให้เป็นเกียรติให้กับเมสซี่นะครับที่ได้รับรางวัลบอลลงดอร์ 8 สมัยนะครับ 8 สมัยเป็นบุคคลที่ถือได้ว่า โลกฟุตบอลใบนี้จะหาคนที่ได้รางวัลบอลลงดอร์มากกว่านี้แล้ว คงจะอีกนานทีเดียวนะครับ คงจะอีกนานเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นคนเดียวบนโลกใบนี้แล้วก็ได้นะครับ ซึ่ง เนี่ย ครั้งที่ 8 แล้วไม่พอนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูตัวรีวิวตัว upper นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวตัว upper นะ ต้องเข้าไปดูรีวิวตัว upper เพราะว่าตัว upper ในแต่ละส่วนอ่ะมันมีส่วนที่ มีจารึกไว้แต่ละส่วนนะครับ ว่ามีอะไรอยู่บนตัวรองเท้ากันบ้างอ่ะตอนนี้ผมขอพูดแค่ตรงนี้นะ แค่มีรอง น่าจะเป็นรองเท้ารุ่นเดียวที่ผมเคยเห็นนะ จะมีรางวัลบอลลงดอร์เป็นลูกบอลที่ติดอยู่บนตัวรองเท้า ซึ่งมี 8 ลูกนะครับ 8 ลูกก็คือหมายถึง 8 สมัยนั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูรีวิวตัว upper นะ สามารถไปดูได้ที่ YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับ เข้าไปแล้วก็ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยกันแล้วกันนะครับ บอกได้เลยว่า ใน YouTube นะครับ ยังมีรองเท้าอีกหลายๆคู่ให้คุณได้ดูนะครับ เรามาใส่กันเลยกันแล้วกันนะครับ ตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวไปว่ามันเป็นรองเท้าที่เป็น upper ที่เป็นหนังแท้นะครับ บอกไว้ก่อนว่ายังไม่ได้เคยใส่เหมือนกันนะครับ เนี่ยตั้งแต่ลองรีวิวมานะก็ยังไม่ได้ใส่เหมือนกัน เดี๋ยวมาอ่านไซส์ให้ดูก่อนว่าไซส์เป็นไซส์อะไรนะครับ ไซส์ตัวนี้เป็นไซส์ US 8 UK 7/1/2 FR 41/1/3 JP 260 แล้วก็ CHN 255 นะครับ ก็เป็นเบอร์ 41 นั่นเองนะครับที่ผมใส่ ปกติแล้วรองเท้าของตระกูล X Crazy Fast X Speed Portal หรือว่าตระกูล X อื่นๆ ผมจะใส่เบอร์ 41 แล้วจะพอดีเท้าเป๊ะเลย แต่ตัวเนี้ยยังไม่เคยใส่นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าใส่เบอร์ 41 แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งความแตกต่างความพิเศษของเจ้ารองเท้าคู่นี้เห็นได้ชัดเจนว่าตัว upper มันจะเป็นตัวหนังแท้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัว upper ใส่แล้วจะเป็นยังไงนะครับ มาชมถึงความรู้สึกไปพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้ปัญหาแรกน่าจะรู้ละว่าคืออะไร <laughs> หรืออาจจะไม่ใช่ปัญหาก็ได้ไม่น่าจะใช่ปัญหาละ น่าจะเป็นปัญหาที่เท้าของผมมากกว่าโอ้เป็นรองเท้าที่ใส่สบายนะ ใส่แล้วเลยโอ้ด้านในบอกได้เลยว่านุ่มมากทุกคนด้านในตัวรองเท้าอ่ะนุ่มมากนะครับเบาเลยอ่ะ จริงๆรองเท้ารุ่นนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ200 กรัมนิดๆนะครับ แต่ตอนนี้ที่ใส่แล้วคือความประทับใจคือมันนุ่มมาก ในตัวรองเท้ามันนุ่มมากนะครับ มันแตกต่างจากตัว Crazy Fast ตัวที่เป็นผ้าตาข่ายเลยนะ ตัวผ้าตาข่ายมันจะมีความรู้สึกเบาๆใช่ไหมแล้วมันเราจะรู้สึกว่าตัว upper มันจะแนบชิดกับตัวเท้านะครับ มีความรู้สึกว่าใส่กระชับ แต่ตัวเนี้ยความรู้สึกคือใส่แล้วนุ่ม ใส่แล้วสบายเท้ามากๆนะครับ แล้วตอนเนี้ยผมจะให้ดู ผมใส่ไปข้างหนึ่งผมขี้เกียจถอดละ ผมจะให้ดูข้างนี้ข้างซ้าย สังเกตดูเท้าผมจะเป็นคนเท้าบานนะ เท้าบานพอสมควรนะครับ แล้วก็ตัว upper ด้านหน้าเท้าให้สังเกตบริเวณด้านหน้าเท้านะทำออกมาได้ค่อนข้างจะเป็นหน้าเท้าบานพอสมควรนะ หน้าเท้าค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ มันเลยทำให้เวลาสวมใส่อ่ะ มันรู้สึกว่ามันใส่สบายมากนะครับ อีกข้างหนึ่งแต่ก็มีแต่นิดนึงนะ ก็มีแต่นิดนึงตรงบริเวณการสวมใส่ตรงส่วนตรงเนี้ย รู้สึกว่าจะใส่ลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าตรง ในส่วนผ้าถัก คือตัว upper ของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ครับมันเป็น upper แบบ2ส่วน ส่วนที่เป็นผ้ากับส่วนที่เป็นหนังแท้นะครับ ส่วนที่เป็นผ้าตรงนี้กับส่วนที่เป็นหนังแท้แล้วก็เขาก็เอามาเย็บบริเวณตรงนี้เห็นไหมจะมีรอยเย็บตรงนี้นะครับเอามาเย็บประกบกันนะครับเวลาสวมใส่มันเลยทำให้บริเวณตัวส่วน ช่วงตรงนี้นะครับช่วงตรงเนี้ย มันจะรู้สึกว่ายัดเข้าไปลำบากนิดนึงนะครับแต่ถ้าพยายามยัดเข้าไปมันก็จะใส่ได้นะครับ อันนี้คือข้อที่ผมรู้สึกนะอันนี้สำหรับคนอื่นไม่รู้เหมือนกันแต่ผมใส่ไปเมื่อคู่นี้เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูอีกรอบนึง ขอเสียเวลานิดนึงก็แล้วกันนะครับแต่ผมอยากจะให้ทุกคนเห็นจริงๆว่า ถ้าซื้อไปแล้วมันจะเป็นประมาณนี้นะเนี่ยคือข้อตรงเนี้ย บริเวณส่วนตรงนี้นะครับเนี่ยตรงเนี้ยมันจะใส่ลำบากนิดนึงแต่ผมจะใส่ให้ดูอีกครั้ง ลองสังเกตดูนะครับ เนี่ยมันจะติดอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยมันจะตึงๆตรงเนี้ยครับ แต่เราต้องขยับขยับ แต่ก็ใส่ได้นะครับเนี่ย มันจะตรงเนี้ยมันจะตึงๆนิดนึงนะครับมันจะตึงๆนิดนึง แต่ เมื่อใส่ไปในตัวรองเท้าเสร็จแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าตัว upper ด้านในคือนุ่มมาก นุ่มแล้วก็น้ำหนักที่ชั่งมาตอนที่รีวิวนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ200กว่ากรัมนิดๆนะครับแต่น้ำหนัก200กว่ากรัมตอนนี้ที่ใส่ ไม่ถือว่าหนักเลยนะครับรู้สึกว่าใส่แล้วสบายเท้ามากบริเวณกลางเท้าไม่รู้สึกกดนะครับไม่รู้สึกกดเท้าบริเวณหลังเท้าก็ไม่ได้รู้สึกกดนะครับ ยิ่งบริเวณด้านหน้าเท้าคือสบายมากนะครับสบายมากไม่มีส่วนที่แบบบีบรัดเลยไม่มีเลยนะครับ ปลายเท้าจะเหลืออยู่ประมาณ นี้เลยนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะเนี่ย ข้างนี้ถึงประมาณ เกือบปลายนิ้วโป้งประมาณนี้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับให้สังเกตดูเองก็แล้วกันนะครับว่ามันจะเหลืออยู่ประมาณนี้นะเนี่ย นี่ประมาณนี้นะครับ แต่ในความรู้สึกของผมคือมันพอดีนะ ถ้าไปลดไซส์เป็นเบอร์40นะครับสำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะถ้าไปลดไซส์เบอร์40อ่ะผมคิดว่ามันน่าจะเล็กบริเวณข้างเท้าน่าจะบีบเข้าแล้วจะเวลาใส่แล้วจะรู้สึกว่ามันจะคับเกินไปนะครับแต่ในลักษณะประมาณนี้ผมโอเคกับความรู้สึกนี้นะครับว่าผมว่าไม่ oversize ไปเท่าไหร่นะครับถ้าถามว่าเทียบเป็นตารางไซส์ตัวเลขจริงๆอ่ะมันก็จะ oversize น่าจะประมาณเกือบเซนนะครับเกือบเซนแต่ในช่วง ด้านหน้าเท้าที่รู้สึกว่าใส่สบายแบบนี้ผมว่ามัน โอเคเลยนะครับถ้าให้แนะนำรองเท้ารุ่นนี้ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อแนะนำให้สั่งตรงไซส์นะครับสั่งตรงไซส์น่าจะโอเค นะครับนี่สวยไหมสวยนะ สวยนะครับกลางเท้า นี่ มันบีบไม่บีบมันโอบกระชับเท้าได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับบริเวณส้นรองเท้า แล้วอยากจะบอกว่าส้นรองเท้าใส่แล้วนุ่มมากนะครับ เพราะว่า ถ้าได้ดูรีวิวตัว upper ผมจะบอกว่าบริเวณส้นรองเท้ามันจะมีฟองน้ำที่ค่อนข้างที่จะหนา แล้วตอนนี้ที่ใส่ ด้านส้นเท้านุ่มมากๆนะครับ แล้วก็ ล็อกข้อเท้าได้ดีมากๆเลยเห็นไหม ล็อกดีมากนะครับ ด้านข้างเท้าก็ โอบกระชับทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับ ความสูงของข้อนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือข้อเท้าผมนะเนี่ย ตาตุ่มผมนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านนอกก็ประมาณนี้นะครับสองข้างเหมือนกันเลย นี่ ความรู้สึก เบานะครับ แต่ก็ไม่ถือว่าเบาหวิวนะ ถ้าเทียบเป็นน้ำหนักก็ถือว่าเบานะครับ ใส่สบาย ด้านในตัว upper มีความนุ่มมากนะครับ มีความนุ่มมากนะครับเดี๋ยวผมยืนให้ดู เห็นไหม ได้ยินเสียงเข่าผมไหมเมื่อกี้ ดัง <laughs> ดังเพราะเลย นี่นะครับ อันนี้คือด้านหน้าเท้าสวยมาก สวยมาก สวยมาก ด้านหน้าเท้านะครับ ข้างเท้าด้านข้างเท้าด้านในข้างซ้ายนะครับ เห็นไหม นี่มีลูกบอลด้วย แล้วในลูกบอลน่ะมันจะมีตัวเลขนะครับ ถ้าใครอยากจะดูรายละเอียด ผมรีวิวตัว upper แบบยาวๆประมาณ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแบบเกือบ20 นาทีนะ ตัวรองเท้าคู่นี้ที่รีวิว บอกทุกอย่างนะครับ มันมีความพิเศษอะไรหลาย ๆ อย่าง อันนี้คือข้างเท้าด้านนอกข้าง ขวานะครับ ข้างขวาจะมีชื่อของภรรยาของ เมสซี่นะครับ แล้วก็ลูกคนที่3ของเมสซี่นะครับ เป็นชื่อลูกแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ อยู่ข้างเท้าข้างขวานะครับ ข้างขวา ส่วน ข้างเท้าด้านนอกข้างซ้ายนะครับ ก็จะมีชื่อลูกชายคนที่1กับคนที่2นะครับ แล้วก็วันเดือนปีเกิดติดอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าเท้าถ้าสังเกตดูจะมีรูปแพะนะครับ แพะที่ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า goat ใช่ไหมครับ G O GOAT นะครับ goat นะครับ ที่แปลที่เอามาเล่นคำที่เอามาเล่นคำโดยใช้คำว่าประโยคว่า greatest of all time นะครับ ดีที่สุดตลอดกาลนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดพื้น ชุดพื้นก็จะเป็นชุดพื้นดีตัวเดียวกันกับชุด X Crazy Fast เลยนะครับ ปลายปุ่มจะเป็นปลายปุ่มใส พื้นจะเป็นพื้นใสนะครับ แล้วก็ แต่ละพื้นจะมีตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่บ่งบอกว่าเมสซี่ได้แชมป์ปีอะไร ปีอะไรบ้างนะครับ ทั้งสองข้างจะมีตัวเลขที่ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นพื้นแล้วก็ปุ่มนะครับ ตอนนี้ยืนอยู่ น้ำหนัก ก็ถือว่าเบานะไม่ได้รู้สึกว่าจะหนักอะไรมากมายสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นรองเท้าที่ ใส่แล้วผมชอบด้านในตัว upper ด้านในคือนุ่มมากแล้วใส่สบายมากจริงๆนะ รองเท้าพวกรองเท้าหนังแท้อะไรพวกนี้มันมีข้อดีอยู่ตรงที่เวลาเราใส่สัมผัสบอลหรือว่าเราจับบอลอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันสัมผัสบอลได้ดี ในความรู้สึกของผมนะคนอื่นไม่รู้เหมือนกันนะแต่ในความรู้สึกของผมอะพวกรองเท้าที่เป็นหนังแท้เวลาเราสัมผัสบอลจับบอลอ่ะเราจะรู้สึกว่า มันจะมีความสัมผัสบอลได้นุ่มนวล มากกว่าพวกรองเท้าที่เป็นหนังสังเคราะห์หรือว่าเป็นรองเท้าที่เป็นผ้าตาข่ายอะไรเงี้ยผมมีความรู้สึกอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เอามารีวิวตัว รองเท้า คู่พิเศษนะครับ Adidas Messi Ballon d'Or 2023 นะครับใครที่สนใจสั่งซื้อ เอาไปเก็บ รักษาเก็บสะสมหรือว่าซื้อไป2คู่ใส่ไปคู่นึง อีกคู่นึงใส่ในตู้ไว้เก็บสะสมใครเป็นสาวกเมสซี่ผมแนะนำเลยว่าควรค่าแก่การมีเก็บไว้ มากๆนะครับรองเท้าคู่นี้นะครับ วันนี้เอามารีวิวให้เห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่อยากจะสั่งซื้อนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook รองเท้าฟุตบอลกันเองนะครับมีอยู่2แฟนเพจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ทั้ง2แฟนเพจนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะดูรีวิวรองเท้าคู่อื่นๆนะครับหรือว่าอยากจะดูคู่อื่นๆที่จะมีในอนาคตก็ฝากช่อง YouTube ไว้กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้า ยังมีรีวิวตัว Upper อีกหนึ่งรีวิวนะครับผมแปะลิงก์ทิ้งสคริปต์ไว้อยู่บริเวณมุมจอขวาด้านบนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ นี่โดดให้ดู ลืมพูดถึงเมื่อกี้ ลืมบอกไปว่า พื้นของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ก็ รับน้ำหนักได้ ดีเหมือนกับตัวรองเท้า X Crazy Fast ของรุ่นที่มีจุดหนึ่งตอนนี้นะก็เป็นชุดพื้นเดียวกันนะครับนี่ สวยมากๆไป ไปไปไปสิเอ้ย ไปซื้อซะเดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวมันจะหมดไปซื้อซะบอกจริง ไปซื้อนะครับ